โรงเรียนสุริยวงศ์นะคะจัดนิทรรศการสุริยวงศ์เลิศล้ำงานศิลป์ 55 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กมีส่วนร่วมแสดงผลงานทางด้านวิชาการตามความสามารถความถนัดและความสนใจ ที่โรงเรียนสุริยวงศ์นายสุริยาวิทูลสกุลนะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1เป็นประธานเปิดงานวันวิชาการนิทรรศการสุริยวงศ์เลิศล้ำงานศิลป์ 55 พร้อมด้วยนางสุรินทร์ฟูจินิรันดร์ผู้จัดการโรงเรียนนะคะนายชัชวาลร่มโพทองผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะพร้อมแขกผู้มีเกียรติรวมถึงคณะครูนักเรียนร่วมในพิธีเปิดงานครั้งนี้ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเป็นการเพิ่มเติมจากการเรียนปกติในชั้นเรียนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญบนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพอีกทั้งนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระชนมายุ 86 พรรษาเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งส่งเสริมทางด้านการศึกษาของเด็กให้มีโอกาสได้รับการพัฒนาทุกคนนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กได้มีส่วนร่วมแสดงผลงานทางด้านวิชาการตามความสามารถความถนัดและความสนใจในการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีการนำเสนอผลงานของเด็กปฐมวัยและนักเรียนในระดับชั้นต่างๆเป็นกระบวนการส่งเสริมเรียนรู้พร้อมบูรณาการร่วมกันอีกทั้งเป็นการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยค่ะ
ไว้แนะแนวตามโรงเรียนต่างๆได้ใช่ไหมครับ ภาษาจีน ภาษาที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดที่เราควรจะรู้คือภาษาตอนนี้ชายแดนกำ
สมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดราชบุรีบาทหลวงจำเนียรจิตเสนีวงศ์อธิการคุณจารุวรรณเวชประรุษ เชิญด้านข้างเวทีครับ สำหรับวันนี้นะครับ
กินน้ำข้าว กินทำอะไร เฮ้ยนี่กินได้ป่ะลูกเนี่ยกินได้ไหม กินได้ไหม นี่เป็นอะไร